สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ คุณครูชื่อคุณครูบุษรันชนหานชื่อเล่นคุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ โรงเรียนสติการน้ำโสมนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆมาเข้าสู่บทเรียนเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะเข้าสู่บทเรียนอ่าคุณครูอยากจะฝากให้เด็กๆนะคะ ท่องกอไก่ท่อง เอ บี ซี จำนวนนะคะ ท่องสีนะคะ เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ทุกๆวันค่ะ วันละหนึ่งรอบก็ได้นะคะ จะได้ฝึกความจำเด็กๆจะได้ไม่ลืมด้วยนะคะ ปิดโรงเรียนนานๆอย่างนี้นะคะ อยากจะให้เด็กๆหัดท่องไว้นะคะ เวลาเปิดเทอมมา เวลาที่คุณครูสอนเด็กๆก็จะได้ท่องได้อ่าท่องอยู่เป็นประจำนะคะสำหรับอ่าวันนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มที่วิชาอ่าพัฒนาภาษาไทยค่ะ ค่ะก็คลิปที่แล้วนะคะคุณครูก็ให้การบ้านไปทั้งหมดสองหน้าใช่ไหมคะอ่ะวันนี้เราจะมาดูนะคะว่า พัฒนาภาษาไทยนั้นจะมีอะไรมาให้เด็กๆทำนะมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ คลิปที่แล้วนะคะคุณครูให้การบ้านไปทั้งหมดสองหน้าใช่ไหมคะก็คือหน้าที่สองแล้วก็หน้าที่สามค่ะอ่ะ ให้โยงเส้นใช่ไหมคะให้โยงเส้นตามรอยประใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็ระบายสีให้เสมือนจริงที่สุดใช่ไหมคะอ่ะการบ้านสองหน้านี้เด็กๆทำเสร็จได้ยังคะอ่าของคลิปที่แล้วอ่ะทำเสร็จแล้วก็เอาเก็บไว้ที่บ้านนะคะ เปิดเทอมมาอ่าค่อยเอามาส่งแล้วคุณจะตรวจให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เราจะมาเริ่มอ่ะหน้าที่สี่อ่าหน้าที่สี่มีอะไรนะท่านผู้ปกครองเปิดให้เด็กๆดูด้วยนะคะอ่ะหน้าที่สี่ค่ะให้เด็กๆอ่ะโยงเส้นอ่าโยงเส้นตามภาพเลยแล้วก็ระบายสีให้สวยงามอันนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆรูปอะไรนะอ่าถูกต้องค่ะไอศครีมไอศครีมโอ้น่าอร่อยจังเลยอ่ะเด็กๆก็จับดินสอโยงค่ะโยงตามเส้นลงมาเลยโยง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 ตามเส้นลงมาให้สวยงามโยงเสร็จแล้วนะคะให้เด็กระบายสีระบายสีให้สวยงามเลยอ่ะตรงอ่าตรงหัวไอศครีมเนี่ยจะเป็นเหมือนสตรอเบอรี่ใช่ไหมอ่าก็ระบายให้สวยงามเลยนะคะจะระบายเป็นสีชมพูก็ได้ไอศครีมอ่าระบายสีอะไรก็ระบายสีตามสวยงามที่เด็กชอบเลยนะคะอ่าหน้าที่หน้าที่สี่ก็จะมีอ่าให้วาดโยงเส้นนะคะรูปไอศครีมนะคะต่อไป เราจะมาดูหน้าที่ห้าค่ะ หน้าที่ห้าให้ทำอะไรนะ ให้ระบายสีภาพที่มีเด็กอยู่บนตึก อ่า ให้ระบายสีภาพที่มีเด็กเด็กอยู่บนตึกใช่ไหมคะ เอารูปแรก เอารูปแรก เด็กอยู่บนตึกไหมนี่ อยู่ไหมคะ เด็กอยู่ไหม ไม่ได้อยู่เลย เด็กอยู่ด้านข้างใช่ไหมคะ อ่า เด็กอยู่ด้านข้างตึก เราระบายสีไหม ไม่ระบายนะคะ ต่อไปรูปที่สอง เด็กอยู่บนตึกไหม อยู่ไหมคะนี่ อยู่ไหมคะ ไม่เลย อ่า เด็กอยู่ข้างหน้าตึกก็ไม่ระบายนะคะ ต่อไปรูปที่สาม เด็กอยู่ไหน เด็กอยู่ไหนคะ นี่ไง เด็กอยู่ข้างบนตึก อ๋อ รูปนี้นะคะ เด็กอยู่ข้างบนตึก อ่ะ ให้เด็กๆระบายสีภาพที่มีเด็กอยู่บนตึกใช่ไหมคะ อ่า ต้องระบายรูปนี้ใช่ไหมคะ แล้วรูปที่สี่ล่ะ เด็กอยู่บนตึกไหม เด็กอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนคะ อ๋อ เด็กอยู่ด้านข้างตึกตรงนี้ก็ไม่ระบายนะคะ ฉะนั้นรูปที่เด็กๆจะระบายก็คือรูปนี้นะคะ ก็คือรูปที่อยู่บนตึกนะคะ ก็ให้ระบายแค่รูปเดียวนะคะ ระบายแค่รูปเดียว รูปที่อยู่บนตึกก็ระบายให้สวยงามเลย ให้ออกนอกเส้นได้ค่ะ แต่อย่าให้ออกเยอะนะคะ อ่า ระบายสวยๆ ตั้งใจระบายสวยๆเลย อ่ะ การบ้านของวิชาพัฒนาภาษาไทยก็จะมีอยู่สองหน้าก็คือหน้าที่สี่แล้วก็หน้าที่ห้าค่ะ หน้าที่สี่ก็คือ อ่า ขีดเส้นตามรอยรอยประใช่ไหมคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ส่วนหน้าที่ห้าก็ให้เด็กๆระบายสีภาพที่มีเด็กอยู่บนตึก อ่า รูปแรกมีไหมนะครูบอกไปแล้ว ไม่ค่ะ เด็ก เอ่อ มีนักเรียนอยู่ข้างหน้าไม่ต้องระบายนะคะ รูปที่สอง เด็กอยู่ข้างตึกก็ไม่ระบายนะคะ รูปที่สาม เด็กอยู่ข้างตึกฝั่งนี้ก็ไม่ระบายนะคะ ใช่ค่ะ รูปนี้รูปที่สี่นั่นเองนะคะ นี่เด็กอยู่บนตึกก็ให้ระบายรูปให้สวยงาม อ่ะ การบ้านของวิชาพัฒนาภาษาไทยมีสองหน้าแค่นี้นะคะ อยากจะให้เด็กๆฝึกทำด้วยตนเองนะคะ อยากจะฝากถึงท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ว่าอยากจะฝากให้ให้เด็กทำเองนะคะ สามารถสอนชี้นำเด็กได้ค่ะ แต่ว่าอยากพยายามให้เด็กทำเอง อาจจะมีระบายสีเลอะบ้าง ออกนอกเส้นบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ ฝึก ฝึกไปเป็นประจำค่ะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ระบายสวยเอง อยากจะให้ แต่ว่าเรื่องการระบายสีก็ ไม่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 ได้ฟิกนะคะ อ่าจินตนาการได้หมดค่ะ นะคะไอศครีมอาจจะเป็นสีชมพูก็ได้ สีส้มสีแดงสีฟ้าได้หมดเลยนะคะระบายสีของเด็ก ให้มีจินตนาการของเขาได้ออกมาเออตอนนี้น่าจะเป็นสีอะไรนะก็ให้ให้ให้ท่านผู้ปกครองลองถามเด็กดูนะคะว่าเอถ้าเป็นสวนนี้แล้วจะระบายอะไรดีนะถึงถึงจะสวยหรือหรือหรือจะหรือจะ เหมาะหรือว่าเด็กชอบอย่างนี้นะคะ ให้สามารถระบายให้สวยออกเส้นได้นิดนึงนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาพัฒนาภาษาไทยก็คุณครูก็ให้การบ้านสองหน้าหน้าที่สี่และหน้าที่ห้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ